โอ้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  เอออย่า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 ดับ เอออย่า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 เฮ้ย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  เรียบร้อย โอ้ ไป ลุยครับ คือ ได้จะนับ โอ้ โอ้ โอ้เกือบไปแล้ว โอ้ นี่ คันนี้อยู่กับที่เลยครับ เอามาดูขุนเงินกันหน่อยครับ ดูครับ ฝาข้างดำหมดแล้ว ไม่ธรรมดานะคันนี้นี่ พระเอกในทีมเลยเนี่ย <laughs> แต่ใครขับนะวันนี้นี่ ไม่ใช่เสี่ยนพขับบ่ เอาเต็มเรียบร้อย เหยียบเลยเหยียบเลย ไม่ต้องกลัวจมหรอก เอออย่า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 เฮ้ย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  เรียบร้อย โอ้ สองคันเลย โอ้ โอ้เสียชื่อเลยเนี่ย โอ้เสนบจัดเต็มเลยครับวันนี้ โอ้ถึงอันนั้นอ่ะถึงท่อแล้วอ่ะ เอามาดูจะดันคันไหนก่อนดันคันนี้ก่อนบ่ต้องดันคันนี้ก่อนเลยถึงจะได้ <laughs> เอาดำเลยก็ได้เอา ดำดำทำทางก่อน พอยังไงก็วิ่งไม่ได้แล้ว ดำทิ้งเลยครับ ปูทางก่อน พอดีเลยดินแห้งพอดีครับปูทาง อ่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย เหยียบเลยเหยียบ สะกิดท้ายเล็กน้อยครับ <laughs> เอาไป เออพอพอยกเลยยกเลย ดำเลยดำดำ อ๋อ เลยกันเลย สายไฟสายไฟเอ้ย <laughs> เกือบแล้ว โอ้ ปูทางปูทางก่อนครับ เอาเอาตรงนี้เลยครับ เอาปูทางก่อนปูทางก่อน อ๋อเขาจะเอาออกหมดเลยมั้งนี่ขอบสระตรงนี้นี่ ลุย โอ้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  โอ้โอ้ของแท้เว้ย เออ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  โอ้รอบจัดเออ เอาถอยครับ ทีเด็ดพี่นนท์ดัมซิ่งครับแต่วันนี้พี่นนท์ไม่มา พี่นพมาขับแทนครับวันนี้ แต่ฝาข้างดำนี้ก็ไม่ธรรมดาครับโอ้ น่าจะควันโหดจัดนะคันนี้ เอาเหลืออีกหนึ่งตักครับ เอาลุยครับพี่นพ เออเออเอออย่าดับนะอย่าดับนะ <laughs> โอ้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  เอออย่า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 ดับ <laughs> เออใจเย็นใจเย็น โอ้แรงจัดพี่นพเออ โอ้ควันโคตรโหดอ่ะ สุดยอดจริงๆครับ ลุยต่อครับ โอ้ ดินค่อนข้างจะแข็งหน่อยครับ ใส่เต็มแล้วครับ เอา ดูพี่ร็อกจะไหวหรือเปล่าครับ โอ้ โอ้ไม่ธรรมดาครับโอ้ โอ้โอ้โอ้ ไวยังกับจรวดเลยอ่ะ เออ ของแท้ตัวนี้ เอาเต็มเรียบร้อยครับ ไป โอ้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 อย่าจมนะอย่าจมนะ โอ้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 เรียบร้อย โอ้ โอ้ เรียบร้อย เอามิดคันเร่งดูสิ ดำเลยเอา ปูทางใหม่ไป
เฮ้ยเหยียบแรงว่ะทางทางมาแล้ว
เอาดำไหม ทางน่วมจัด ต้อง จัดแบบ มิดคันเร่งเนี่ยถึงจะไปได้ เหมือนเหมือนเสียนบเมื่อกี้ <laughs> ออกมาดู รถแรงอีกรอบหนึ่ง โอ้ชิวชิวชิว ของแท้นะนี่ของแท้นะนี่ โอ้ ชิวจัด เอาลุยครับ โอ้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  ออกเกียร์สองหรือเปล่าเนี่ย เอาเบี่ยงทางใหม่กันเลยครับ ฝั่งนู้นน่าจะแข็งสุด ฝั่งนี้น่วมหมดแล้ว